สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาชมช่อง The Yuth Story นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาสาธิตการปอกส้มโอแบบง่ายๆเสร็จภายในสองนาทีมาชมกันเลยนะครับ นี่นะครับนี่เป็นลูกส้มโอ ขั้นตอนแรกเราตัดตรงหัว ของลูกส้มโอแบบนี้ ก่อนนะครับนี่นะครับ ตัดทิ้งเลยครับ เมื่อตัด ฝั่งหัวเสร็จแล้วก็มาตัด ฝั่งตูดบ้างนะครับก็ตัดทิ้งเหมือนกันนะครับทั้งฝั่งหัวแล้วก็ ฝั่ง ตรงก้นตรงตูดนี้นะครับก็ตัดทิ้งเหมือนกัน ตัดทิ้งอย่าให้ถึงเนื้อมากให้พอดีกับเนื้อแบบนี้นะครับนี่ อย่ากินเนื้อเข้าไปลึกนะครับประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็มา กรีดผ่า ตรงเปลือกส้มโอเป็นแนวยาว ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับความห่างก็ประมาณ สองถึงสาม เซนแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่นะครับค่อยๆกรีดค่อยๆเลาะไปนะครับ ให้ทั่ว ลูกส้มโอแบบนี้ นะครับเมื่อเรากรีด หรือว่าผ่าเปลือกส้มโอจนหมดแล้วทีนี้เราก็แกะออก ทีละซีกทีละซีกตามรอยผ่า ตามรอยที่เรากรีดนั่นแหละครับนี่นะครับแบบนี้ ถ้าเป็นส้มโอที่ไว้นานจนลืมต้นแล้วเปลือกของส้มโอก็จะเหี่ยวหน่อยเราก็ แกะได้ง่ายขึ้นครับ อาจจะแกะได้ทั้งยวงทีเดียวแบบนี้เลยไม่ต้องแกะทีละซีกนะครับ นี่ครับแกะง่ายเลยแล้วก็แกะทีเดียวเลย นี่ครับออกหมดแบบนี้นี่แหละครับก็เสร็จแล้วครับ วิธีปอกส้มโอแบบง่ายๆ เมื่อปอกเปลือกออกเสร็จแล้ว เราก็มา แกะ ผ่ากลางออกแบบนี้นะครับนี่ แกะผ่ากลางออกแบบนี้เสร็จเราก็ จะมาเอามีด ผ่าตรงแกนตรงกลางอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเอามีดผ่าตรงแกนกลาง ตรงนี้ตรง ที่เป็นแกนนี้นะครับ นี่นะครับเราก็ ฝานออกเลยนะครับตรงแกนกลางตรงนี้ก็จะ ง่ายต่อการ ปอกเนื้อส้มโอเข้าไปอีกนะครับ นี่ครับ เมื่อ ตัดแกนกลางออกฝานแกนกลางออกแล้ว ก็จะได้ เนื้อส้มโอแบบนี้ออกมา ง่ายมากๆเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ แกะง่ายเลยครับทีนี้ นี่นะครับ รูปร่างหน้าตาของเนื้อส้มโอที่เราแกะกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ น่ากินเลยละครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากกันแต่เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม กันทุกๆคนด้วยนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ